ให้ทาย เครื่องนี้คืออะไร เป็นเครื่องเผาอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะทุกคน ตรงนี้คือ เป็น เครื่องถ่ายรูป เขาเรียกว่าอะไร กล้อง จะเรียกกล้องถ่ายรูปก็ไม่กล้าเรียกกล้องนะ มันเป็นแบบ เครื่องใหญ่ๆแบบนี้เหมือนเป็นเครื่องจักรอันนึงอะเป็นเหมือน กล้องถ่ายรูปอันแรกของมาเลเซียปะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะทุกคนลอง ถ้าใครมีข้อมูลก็ลองช่วยหาดูให้หน่อย ก็ดีนะ <laughs> มาคอมเมนต์หน่อยว่า มันคืออะไร แต่ว่าเท่าที่อ่านนะคิดว่าเป็นเครื่องถ่ายรูปอันแรก กล้องถ่ายรูปอันแรกของมาเลเซีย จะเห็นเลนส์กล้องนี่ เลนส์กล้องอยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแฟลชไหม ไฟ เนี่ย แล้วก็อันนี้เป็น background มีแบบ ตัวเลขอยู่ตรงนี้ ตอนแรกคิดว่าเตาอบอะไรเปล่าวะ ไม่ค่ะ กล้องถ่ายรูป